สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้เล็กก็พาพี่ๆนะครับ มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับณวัดดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นพระธาตุสำคัญนะครับ และมีความวิจิตรงดงาม และมีความศักดิ์สิทธิ์มากของจังหวัดเชียงใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ และเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปชมประวัติศาสตร์การก่อสร้างองค์พระธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เริ่มสร้างโดยพญานากือในปีพ.ศ. 2119 นะครับ และมีการบูรณะเรื่อยมา จนกระทั่งมีการบูรณะครั้งใหญ่นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งสำคัญในปีพ.ศ. 2068 นะครับ นี่ก็เป็นรูปของท่านนะครับ เรียนเชิญพี่ๆกราบนมัสการขอพร ขอบารมีขององค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับ ให้พี่ๆทุกๆท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้จงมีแต่